นิทานคุณธรรมจากพระราชดำรัส เรื่องความซื่อสัตย์ โดยปรีดา ปัญญาจันทร์ เช้าวันหนึ่ง คุณพ่อเล่าให้มาดีฟังว่า เพื่อนในที่ทำงานของคุณพ่อทุกคนเป็นคนซื่อสัตย์ ต่างยึดถือพระราชดำรัสของในหลวงที่ว่าด้วยเรื่องความซื่อสัตย์ จึงไม่มีปัญหาการคดโกง ตอนสายคุณแม่ให้มาดีไปซื้อของใช้สองสามอย่าง คุณแม่จดรายการลงในกระดาษ แล้วส่งเงินและรายการของให้มาดี เอารายการนี้ให้คุณป้าเจ้าของร้านนะลูก แล้วรับเงินทอนมาด้วย คุณแม่กำชับและบอกจำนวนเงินทอนให้มาดีจำไว้ เมื่อถึงร้านขายของ มาดีเห็นลูกค้ามาซื้อของในร้านมากมาย คุณป้าเจ้าของร้านก็วุ่นวายอยู่กับการขายของ มาดียืนรอจนคุณป้าเหลือบมาเห็น จึงยื่นกระดาษของรายการที่จะซื้อให้ คุณป้าเจ้าของร้านจัดของตามรายการแล้วยื่นให้มาดี มาดีส่งเงินให้ คุณป้าก็นับเงินทอนส่งให้มาดี พอดีมีลูกค้าเข้ามาในร้านอีก คุณป้าจึงรีบไปต้อนรับ เมื่อมาดีได้ของแล้วก็เดินออกจากร้าน มาดีลองนับเงินทอนในมือ แต่เงินทอนที่คุณป้าเจ้าของร้านให้มามากกว่าที่ควรจะได้ มาดีเดินผ่านร้านไอศครีมพอดี จึงลังเลว่าใช้เงินทอนที่เกินมาซื้อไอศครีมดีไหมนะ สักพักก็ผ่านร้านของเล่นสุดโปรดของมาดีอีกด้วย ใช้ซื้อของเล่นดีไหมนะ ระหว่างที่ลังเลอยู่นั่นเอง ก็นึกถึงเรื่องที่คุณพ่อเล่าให้ฟังเมื่อเช้านี้ มาดีจึงรีบวิ่งกลับไปที่ร้านขายของทันที มาดีคืนเงินทอนที่เกินมาให้คุณป้าเจ้าของร้าน ขอบใจมากจ้ะลูก หนูเป็นคนซื่อสัตย์มาก คุณป้าเจ้าของร้านชมเชยมาดี เมื่อกลับถึงบ้าน มาดีเล่าเรื่องเงินทอนให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง คุณพ่อคุณแม่ต่างชื่นชมและภูมิใจในตัวมาดี มาดีก็ภูมิใจที่ได้ทำสิ่งที่ซื่อสัตย์ พระราชดำรัสจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ความซื่อสัตย์ ข้าพเจ้าใคร่ขอให้ท่านทั้งหลายจงหมั่นอยู่ในความซื่อสัตย์สุจริต ถือเอาประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง เพราะคุณธรรมอันนี้เป็นมูลฐานอันสำคัญที่จะยังความเจริญและความเป็นปึกแผ่นแก่สังคม เป็นบ่อเกิดแห่งความสามัคคีกลมเกลียว ความซื่อสัตย์ที่ว่านี้หมายถึง ความสุจริตซื่อตรงต่อหน้าที่การงาน ต่อตนเอง และต่อผู้อื่นที่เกี่ยวข้อง มีเจตนาบริสุทธิ์ไม่เอารัดเอาเปรียบ พระบรมราโชวาท เนื่องในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ วันที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2493 เอาใหม่ พระบรมราโชวาท เนื่องในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ วันที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2496